ทีละอัน แกะถึงก็แกะดีกะ อย่าว่ากัน อย่าว่ากันวางก่อน กำดีก็กำเบาๆ
เปิดไง
ไม่ใช่กำถุงออกอะ ก็กำไอ้ดี ระวังดึงออกมาแล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็เอาอุปกรณ์มามีข้างใน
อืม อ่า อืม มึง
เอามาทั้งหมดเช็คดูมีก่อนวางดู
อื
มีอะไรไหม
หมดแล้ว
เปิดดูนะ เปิดให้ทุกอย่าง โอเค คู่มือมา
มือ ครับ
โอเค
ทำ intro ในซานโตส สู้ๆเอามัน
เติ้งไปเรียนยังหัน
กินมาม่าแล้ว
มาม่าคือคนที่เรียนยังครับกระดอกกระเดือแท้ ครับ อะไร ไปของห้องไงดู มึงกดไปเลย
อยากแบบนี้
อยากแบบนี้ มันของผู้ใหญ่